ปูก็ปลามันเอาขั้น
โอ้ แน่ ที่พาตายอยู่
นานจะต้มขี้เปิ๊ก
ปูนาเนาะ
ปู
ปู นี่ละ
กราบสวัสดีเจ้าต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสายใจบ้านดอยเจ้า วันนี้สายใจปลาเลาะเจ้า แอวกลางตงหมอ <laughs> มาชมวิวตั้งกลางตงเลยเจ้า ตัวก้นลุงหนานมา เอาจับมันลงได้กัน ปุ่นน่ะปลาออกปุ่น
ปลามันออกอยู่นะ
ปุ่นขี้หินออกปุ่น นี่มันออก เอาจับมาตั้งเราจะได้อยู่ ปลาออกนี่
นะ
โอ้เข้าถ่าเข้าถ่า
นะ
หันปลาออกแต่เจ้า
ต้องลองเนาะ
ปุ่นเนี่ยพอแล้วมันออกปุ่นเนี่ยบอก
ออกแล้ว
นั่นเนี่ยปลาขาวเนี่ยปลาน้อยเนี่ย โอ้น่า
ปลาลินปลาลิน
น่าเอาจับมาตั้งเนาะ
ปลาลิน
ฟังเสียงนกห้อง
นะ นะ
ปลาออกนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปลาออกคือนี่ ดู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 
โอ้
โอ้ยใจขึ้นเนาะ <laughs> ปลาออก
ก็ออก ออกอยู่เนาะ พอมันเดี๋ยวออกขนาดต้องออก พุ่นปลาลินออกพุ่นกลาง
ว่าเนี่ย
มันนี่ปลาดุกไหม ออกนี่นะ
เนาะ ก็
ปลาดุกนี่ออกนี่นะ
ปลาออกดีออกงามเฮ้ย เฮ้ยตัวลุงหนานมาพอ มาแอว ลุงหนานปลาเลาะโอ้นี่ อันนี้ต้น ทางเหนือจะบอกว่าต้น มะตันขอ แค่ถ้าคนทางอีสานเพื่อนมันจะห้อง เขาจะห้องว่าจะเรียกว่าบักเล็บแมวเนาะ นี่ต้นบักเล็บแมวกำลังออกดอกออกหน่วยอยู่เจ้า นี่บักเล็บแมว วันนี้ปลาเลาะ เลาะปลากับเลาะลากกันนี่มาเลาะหนองน้ำเจ้า
โอ้ ปลาเย็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยว่ะ
ปลาเย็นกินปลา ปลาเย็นปลาเย็นซูมปลาเย็นกินอาหาร
เจ้าอันนี้ปลาเอียนเจ้า ปลาเอียนกำลังกินอาหาร
เออเนาะตัวจะไงอ่ะ
เจ้าตัวยังใหญ่เลยชัดเด็ด
<laughs> สัตว์เด็ด
โอ้มันกินปลา
โอ้กินปลา
กินเอียนเอียนด้วยกันก้า
กินเย็นด้วยกันกะแม่ไหนเนาะ มันก็กินเย็นด้วยกันจัดใหญ่ไหม ได้จะเข้าหูแล้วเนี่ย
มันกินเอียนด้วยกันก็มันกินปลาด้วยกัน
กินเสียงแล้วนี่แม่เดี๋ยวมันจะไปแล้วนี่เนี่ย
บ่เสี่ยงมันจะได้นี่มันตายก็มันจะได้
ปลาตายปลาตาย
มันจะได้ไปกินอัน
มันกัดนะกะ มันลื่นลงไปมันถึงมาได้อ่ะมันตัวแย่อ่ะ ปลาเย็นอ่ะปลาเย็นนี่มันกินไหมเนี่ย
มันตายก็
มันตายมันตาย ก็ตายว่ะไม่เคลียร์พอหรอ
โอ้บ่ตายแต่บ่ตายแต่เนาะดินเนาะ
แล้ว
อ๋อ
มันกำลังกินอยู่แม่มันหาตั้งกินอยู่มันจะกินยังไงอ่ะ เนี่ย เห็นก็เนี่ย เนี่ยคือมันกัดได้มันกินได้เถอะ
อ๋อ
เนี่ยฮัลโหลมันจะไปแล้วเนี่ย เนี่ย
ก็เลยยังมันอย่างสักอย่าง <laughs> ดิ้นบ่ต่วง ไม่ขยับเขยื้อนนะ
ฮัลโหล
โอ้ปลาเอียนตัวใหญ่ใบใหญ่บอดเนาะ
มันกินอยู่ไอ้แม่มันกัดอยู่มันกำลังกินอาหารอยู่มันไปไหนแล้ว ตายแล้วมันไปถึงต้องข้างในแม่มันลงเตียงก็มันปองอยู่หันได้อ่ะ ปองอยู่ตาเนี่ยเนี่ยตาเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลานี่มันยังลงไปเตี่ย มันก็เลยแก้นอยู่นี่
จ้ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ลุงหนานไปคุยมันเห็นละเจ้าหมดซิดละเจ้า
ฮัลโหล
<laughs> ไปละเจ้าก็นึกว่ามันแบบ
ฮัลโหลฮัลโหล
อย่าง ลุงหนานไปจัดการมันไปปุ้นเห็นแล้ว
พอเนี่ยสีสูงๆ
ปิดไปหาไปแป่งกระสังก่อนดีๆ
ถ้าเสียปูไว้
ลุงหนานจะเอาปูติ๊กๆกับเจ้า
<laughs> ปลาเย็น88ถ้าวิ่ง88ครับโมนี่นะ88
แสดงว่าเลขมีซ่อนงวดนี้นะเจ้า
มีซ่อน ก็ปลาเย็นกินปลาเย็นเนี่ยยังอยู่หันอยู่เนี่ยไปไหนเตียน่ะ เนี่ยอยู่นี่อยู่เนี่ยเนี่ย เนี่ย ก็ เนี่ย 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 เนี่ย
ไปแล้วโอ้ยที่แรกทำท่าเหมือน
ฮัลโหลไปแล้ว จะตายเนาะ
เหมือนนั้นจะตาย
นี่ป่านั่นแม่คุณพระ น้ำคุณมันเนี่ยมันนี่ความจะมาถึงแล้ว ผ่านมาเนี่ยกะ
ปูด้วยกันนะปูกันนักเนาะ
ปู ถ้าจะขนาดนั่งนี่ทั้งพี่นะ
เจ้าปูนานักเจ้า
ปูถ้าอยู่ทั้งพี่นี่อยู่ทั้งใบไม้นี่แหละปูนะ พบนอกคนนั้นเนาะปูน่ะ
ใกล้ๆนี่ก็ออก
เนาะ
ปลาออกขนาดเจ้า
เสียงนกเอี้ยง เดี๋ยวป้าเราออกปุ่นดอก เดี๋ยว
ออกใกล้ๆนี่เนี่ยปลา
โอ้ยขาต้องมีทักส่วนมันดึก
ปุ่นนะปอกเก้าปุ่นก็มีนะลายปุ่นนะ ลุงนาน
ฝรั่งเมือง ว่าเรื่องไงแต่ควายมันกินนะ
บักสีดา ทั้งภาคอีสานจะฮ้องว่าต้นบักสีดาเนาะ
สีดา สีดา โอ้ดอกแม่น่ะสเด็ดสเด็ดสเด็ด
โอ้โห
กินอยู่ มีอะไรไปดูกันกะนั่น นั่น
โอ้โห
ดอก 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 ดอกดอก
อันมันสู้ก็ปูก็
ปูรูมันแน่
ตะกี้ปูอยู่หั่นน่ะ
ปูรูมันแน่
เอาละปูกระแปดเจ้า
ปูรูมันแน่เนี่ยปูไตมันแล้ว
เอาละ
แล้ว
ตีกะเลกอย่างเดียวเนาะ
ปูนักแต่ปูนะ
เจ้าปูตัวนั้น สู้กับปลาเอี๋ยน
เนี่ยหัวมันโผล่มาเนี่ยไปเย็นอ่ะ
ตัวนี้มันไปไหนปลาเอี๋ยนนะปลาไหลมันไปไหนเจ้าอยู่เนี่ย
เด้อ นะธรรมศาสตร์บ้านนาเนาะ
ปลาไหลตัวอย่างใหญ่เลย
ไปดูกันว่ามีอะไร มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องน้ำ
เจอปลาเอี๋ยนเจ้าปลาไหล ตัวอย่างใหญ่เลย ปลาก็ออกขนาดเจ้า ธรรมชาติบ้านนา กลางตงเจ้า
ปูจะนั่งกันไหม
ฮะ
เงียบปู
ปูกะ ลุงนานก็สนใจกับปูอย่างเดียวเจ้า ลุงนานมาดูปู
เนี่ย ปูฮะเนี่ยก็ เนี่ย ปู เฮ้ยเฮ้ย ชั่วกว่า
ปูนักขนาดเจ้า
ปูเงียบ
ปลาก็ออก ปูตีกัน เจ้าปลาเอี๋ยนตัวนี้ก็ไปไหนเจ้ายังอยู่ที่เดิม ไปตั้งใดนี่
โต้ค่ะเนี่ย อันนี้นะเขาจะได้โต้ค่ะพอเนี่ย
แล้วกันเลย เอาละลงหนานห้องหนังหุ่น ลุงหนานไปนั่งตากแดด
จะโต้กันฮะ ตอนนี้เอาไหมนะ เสียงนกเอี้ยง
เสียงนกเอี้ยงเจียวจ้าวเจียวจ้าว เดี๋ยวตาม เจ้า ตังปู๊นก็จะเป๋นพระธาตุดอยเขาควายเจ้า พระธาตุดอยเขาควายแก้ว ตามไปดู ไปดูลุงหนานก่อน ลุงหนานเนี่ยยืนจ่มอยู่หั้นอุ้มๆ
แก้นขี้เปื้อ
ว่ายังไงลุง
มีปลาไหม
ลุงมาทำอะไร
โอ้ ปลา
<laughs>
แก้นขี้เปื้อเนี่ย ออก
ลุงมาผ่อบ่ได้ ลุงก็ใจ๋ขึ้นไง
เนาะ
เสียงนกเอี้ยงฮ้อง
บรรยากาศเนาะ
ตรงนี้ฮ่มน้อย แค่น้อย นั่น วิวไปเลย ไหนๆ มาแล้วก็ถ่ายให้หมด วิวหลักล้านนะเนี่ย <laughs> เจ้า ตามตูดลุงหนานไป ลุงหนานจะปาไปไหนเนี่ย เนี่ย นะ เห็ดน่าจะออกบ่ออกเนาะ ตังเหนือนี่เห็ดบ่ค่อยออก
ปูเนาะ ปูกำกำมันปู
ปูติ๊กๆ เนาะ <laughs> ตะโค้งตะข้าง
ใ
ครเนาะ
ลม
ดินแตกเขิบเจ้า ดินแตกเขิบ ดินแตกโขบแตกขาบ ลมขี้เปื้อ
ขนนก ขนนกขาว นี่ก็ขนนกอะ